ว่าเราเป็นระยะแรกเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่า
มาระยะสุดท้าย
นะ
อ่ะ
มากกว่าระยะสุดท้าย
ครับ
อันสุดท้ายคำถามที่สองแล้วกินแล้วป้องกันได้ไหม
ครับ
เราเขียนข้างกล่องผลิตภัณฑ์นะครับ
ว่า
ทุกชนิดของอาหารเสริมว่า ไม่สามารถป้องกันและรักษาโรคได้ อย.เขาฉลาดมาก เข้าใจใช่ไหม
แต่ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังพูดคุยอยู่มันค้านกับสิ่งที่เขียนบนข้างกล่องนะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องนะ ถูกต้อง
แล้วอย่างนี้จะยังไงฮะ
แล้วอย่างนี้จะยังไงผมไม่ทราบ
ไม่สามารถ ป้องกันหรือรักษาโรคได้
ผมไม่ทราบ ใช่ครับผมไม่สามารถบอกได้จริงๆท่านผมไม่สามารถ อธิบายได้มากกว่าวิทยาศาสตร์เนื่องจากว่าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์
ฮะ
ผมก็บอกว่าใครจะมากินเนี่ยผมก็บอกว่าผมไม่สามารถรับรองได้นะ
ครับ
ว่าคุณกินแล้วคุณจะหายแต่วิทยาศาสตร์ที่ผมแสดงให้เห็นเนี่ยมันสามารถเกิดในลักษณะแบบนี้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 
เอานะตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้สุดท้ายอาจารย์ได้พูดป่ะฮะว่ามันรักษามะเร็งได้
ครับ ผมยังไม่ได้พูดเลย คุณสังเกตเห็นว่าผมยังไม่ได้พูดเลยว่ารักษามะเร็งได้เพราะว่าคำถามที่ผมถามคุณกลับไปก็คือมีใคร
ครับ
ยืนยันกับผมได้บ้างว่าเขารักษามะเร็งได้
ไม่มี
ไม่มี
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ยืนยันเหมือนกันว่าไม่มีแต่กำลังจะบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งแล้วเขากินเนี่ยไม่รู้นะเขาก็ดีขึ้นมีโอกาสดีขึ้น
มีโอกาส กินดีผมไม่กิน
ว่ากันไป
ว่ากันไปก็คือผมเป็นคนตรงและเป็นคนที่จะต้องบอกความจริง
ฮะ
ผมจะไม่คุยโตโอ้อวดว่ารักษาได้ไม่ได้ไม่ได้ผมจะบอกว่าวิทยาศาสตร์คืออะไร
ครับ อื
วิทยาศาสตร์ทำให้คนฉลาดขึ้น
ม
วิทยาศาสตร์อธิบายถึงกระบวนการต่างๆแต่คุณจะต้องระวังว่าหนึ่งคุณกินงาดำเนี่ยคุณจะต้องบดมันซะก่อนเพราะว่ามันแข็งมาก
ฮะ
กินเข้าไปคุณกินวันนี้พรุ่งนี้เช้าเจอในห้องน้ำ
ฮะ ต้องบดไว้ก่อนบด
บดอันที่สองคือต้องทำให้มันสุก สุกก็คือการคั่วหรือการ นึ่งการอะไรก็ได้
ฮะ
แต่ส่วนมากเราจะคั่ว
ฮะ
แต่เขาก็บอกว่า กว่าถั่วจะสุกงาก็ใบงาจะไหม้ได้ง่ายมากเพราะว่ามันอันเล็กแล้วถ้าเกิดมันเป็นสีดำเนี่ยคุณไม่รู้เลยว่ามันไหม้หรือเปล่า
ฮะ
ถ้าเกิดมันไหม้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีปัญหา เรื่องสารแทนที่จะเป็นประโยชน์มันจะกลายเป็นสารพิษแทน อันที่สามคือคุณต้องระวังเรื่อง การปนเปื้อนของเชื้อยกตัวอย่างเช่นเชื้อรา คุณตินเชื่อไหมคุณเอางามาเก็บไว้เนี่ยนะถ้าคุณคั่วหรือคุณบดมันเนี่ยนะให้มันแตกนะ
ครับ
ให้มันเป็น
ผงอะ
ไม่ใช่เป็นเม็ดงานะให้เป็นผงนะไม่เกิน7 วัน
ลาขึ้น
คุณได้กลิ่นหืนเลยคุณได้กลิ่นหืนเสร็จคุณได้กลิ่นคุณตรวจเชื้อราเนี่ยทันทีเลย
เพราะฉะนั้นทางที่ดีคือกินผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากงาดีที่สุดง่ายสุด
ก็ คุณสรุปเอง
ไม่รู้ไงเอาสิ่งที่อาจารย์พูดไงครับมันฟังดูลำบากเหลือเกินก็เลยกินไม่
ไม่รู้ไง ใช่ไหม ผมพยายามพูดจะพูดแบบนั้น
อ่านใจอาจารย์ออก
ดีเชื่อผมเถอะดีครับดีแต่ก็อย่างที่บอกคุณจะกินคุณก็ต้องเลือกกินดีๆแทนที่จะกินสิ่งที่มันมีประโยชน์เขาบอกไม่ควรกินวันหนึ่งเกิน4ช้อนชา4ช้อนโต๊ะ
นะครับ ได้ครับ ครับ ครับ
ก็จะทำให้ท้องเสียได้
4 ช้อนโต๊ะนะอาจารย์
4 ช้อนโต๊ะ
ได้ครับ
จะกินงาเอางามาคั่วใส่น้ำเต้าหู้กินอะไรกินดีมากผลิตภัณฑ์ที่มีอะไรงาที่มีงาดีมากผมไม่ได้ทำวิจัยขึ้นมาเพื่อผลิตภัณฑ์ของผมอย่างเดียวไม่ใช่
ครับ
ผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับความรู้จากงานวิจัยที่ผมเป็นข้าราชการ
ฮะ
ผมได้รับเงินภาษีไปเรียนหนังสือ
ครับ
แล้วก็มาสอนหนังสือให้กับพวกเราก็ต้องการเผยแพร่องค์ความรู้นี้
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะฮะได้ความรู้มากๆเลยนะฮะอาจารย์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ